สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องกำไรอาหารอีสานชาแนลนะคะ ก็สิพามาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะพี่น้อง จักสิไปหยังดอกค่ะ ก็สิเข้าโคกเข้าป่าเนาะจ้ะ ย้านโควิดนะคะ ไปตลาดก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ยุคโควิดจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้ก็มาฮอดหม่องฮอดหมายแล้วนะคะ รู้จุดรู้หมายนะคะ ก็สิไปหาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าสิพ้อบ่นะคะ ก็เคลียร์เบิ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปิดเบิ่งแล้วนะจ้ะ เห็นละ มีดอกสองดอกนะคะ อันนี้ก็สองดอกละค่ะ นี่ดอกหนึ่ง เกิดเป็นจุ่มแล้วนะคะ เห็ดออกใหม่ๆนะพี่น้องนี่ ก็อยากแห้งแล้งแหน่หน่อยอยู่หน่อยนึงเนาะค่ะ ฝนบ่ตกหลายมื้อ มันก็ยังอยากออกอยู่นะคะ นี่เป็นเห็ดตะไคค่ะ นี่สามดอกเลยจ้า เก็บเอาเลยค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่เด้อจ้านี่ อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บเอาเลย อันนี้กำลังตุ่มๆนะคะ ดอกนี้ค่ะ เก็บเอาเลยจ้า ก็สิเก็บใส่อันกะต่าก่อนนะคะ นี่ดอกงามอยู่เด้อจ้าพี่น้องนี่ ค่ะ ดอกงามๆเลยจ้า นี่ก็เก็บได้ละค่ะ ดอกงามค่ะ ใส่ตาเลยค่ะ ใส่ตาก็ได้แล้วเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็สิย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะนี่ อันนี้ฮู้จักจุดจักหมายแล้วนะคะ นี่พ้อหมายใหม่แล้วนะคะนี่ อันนี้ก็สิเห็นนี่ค่ะ พ้อละจ้านี่ เห็นดอกหนึ่งละค่ะ เห็ดตะไคค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ดอกงามอยู่เนาะค่ะนี่ อีกดอกหนึ่งละจ้า สิเก็บเอาก่อนเด้อค่ะนี่ เก็บเอาก่อนจ้า ก็สิหาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่นะคะ เห็ดตะไค โอ้ย แมงบ่งกือขอซะเด้อดอกนี่ ขอซะจ้า นี่งามอยู่เด้อค่ะนี่ อันนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะนี่ ดอกงามงามเด้อพี่น้องนี่ค่ะ นี่จ้า ก็ดอกงามอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นเห็ดตะไคค่ะ หอมเด้อจ้า เนี่ยค่ะ เก็บได้แล้วจ้า ใส่ตาเลยค่ะ สิหาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็พอจะฮู้จุดฮู้หมายอยู่เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พ้ออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะ นี่จ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะนี่ เห็ดตะไคเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่นบ่นี่ โอ้ย ดอกนี้บ่แม่นจ้อย นี่ค่ะ แม่นดอกนี้เนาะค่ะเนาะ เป็น นี่ค่ะ ดอกเห็ดไคค่ะ โอ้ ดอกงามอยู่เนาะพี่น้อง ก็สิเก็บเอาเลยเนาะค่ะ เก็บเอาเลย จ้า ดอกงามๆเลยค่ะ นะ ได้อีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าหมานอยู่นะคะพี่น้อง ย่างไปไสก็ส่งพ้อแหน่อยู่ ก็ฮู้จุดฮู้หมายเนาะค่ะ หากันไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ย่างมาอีกก็พ้ออีกแล้วกัน นี่ นี่ ดูตัว โอ้ย นี่ค่ะ เห็ดตะไคแล้งนะคะพี่น้อง ดอกก็สิบ่งามปานใด นี่ค่ะ ตัวหอมหอมค่ะ ไปหาอีกเลยจ้ะ
พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดไคนำกันนะครับ
อันนี้ก็มาฮอดหมายแล้วนะคะนี่ ฮอด ฮู้จากจุด ฮู้จากหมายนะคะนี่
เคลียร์
นี่ค่ะ
ฮอยเคลียร์เบิ่งที่ไหนพี่น้อง แตกแต่แล่นมากมันฮอยเคลียร์ เอ้า นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งที่ไหน พอแล้วครับ นี่ดอกหนึ่ง มาเบิ่งนี่พี่น้อง มาซูมมาทางนี้ เห็นดี นี่ นี่ครับ ใบตองก็หลายหลาย
โอ้นี่ค่ะ
เปิดเบิ่ง เห็นไหม
ดอกงามๆ
เอ้า นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ไข่ผู้รู้อยู่นี่ เปิดเบิ่ง
โอ้ นี่จ้า นี่ นี่
โอ้ เห็ดมันนั่น ไอ้สีแดงนะครับ มันก็เป็นสีละ ดอก สีแก้วไป อ่ะ ไม่เก็บเอา เนี่ย ในกระตานี่ครับ นี่ นี่ มันนี่เรียกแต่เห็ดไข่
ก็ว่างเลย
โอ้ย ดอกแห้งงามพี่น้องนี่ มันจะสีแดง เห็ดแล้ง เห็ดหน้าแล้ง มันแล้งแล้วนี่ ฝนเริ่มหมด เห็ดก็บ่งาม เบิ่งในกระตานี่นะครับนี่ ได้อยู่แต่ว่ามัน
ประมาณอยู่เด้อค่ะนี่พี่น้อง
เป็นเห็ดอยากเฒ่าอยากโซะแน่ล่ะ
อันนี้กระตาของพ่อใหญ่ไหมนะคะนี่
หอมหอม กินนี่บ่ สุดยอดเลย หอมคักนี่ โอ้ หอม
ดอกงามคักค่ะ
ดอกมันตุลุอยู่ ช่วงมันก็เฒ่าแน่แหละครับ
เฒ่าก็มีนะคะนี่ เฒ่าก็เอาแล้วพี่น้อง มันเห็ดหน้าแล้งนะคะนี่
ฝนบ่มีแล้ว
อันนี้กระตาของเจ้าของเองค่ะ ดอกงามงามค่ะ
ไป เอ้า เนี่ยบานเลยแล้วแล้งแล้ว
อันนี้ก็
โควิดพี่น้องเอ้ย
ได้ป่นได้แจ่วอยู่นะคะ ก็สิกลับก่อนจ้า
ไป หากินยามอยู่โควิดครับพี่น้อง หากิน
นี่เด้อค่ะ แยกกันไป เอามาสองกระตา
ซ้ำเดี๋ยวไปค้าไปขาย ไปไสก็บ่ได้ หาเงินหาทองก็บ่ได้ กินนั่นแจ่วเห็ดนี่แหละ ไป
กลับบ้านก่อนจ้า
ไป กลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดงานต่อ
นี่ก็เก็บแล้วๆนะคะ สิกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวฮอดบ้านสิแยกให้เบิ่งเด้อค่ะ กระตาพ่อใหญ่ไหม นี่กระตาของเจ้าของเองค่ะ ตาของกำไล ฮอดบ้านแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็แยกออกแล้วนะคะ อันนี้ดอกจูมค่ะ มีแต่ดอกจูมนะคะพี่น้องนี่ งามอยู่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นดอกบานค่ะ ที่แยกออกจากกัน นี่ค่ะ นี่ดอกบาน ก็สิได้อยู่ดอกค่ะ วางจักโลนี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าถูกใจก็ซ่อยกันแชร์หน่อยเด้อค่ะพี่น้อง จะได้หาคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเด้อจ้า มีแรงเชียร์แรงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ